เรื่องเล่า
เบาสาระ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ แหมเริ่ม
อะไรนี่
ฮะ
เล่นมุกเหรอ
เปล่ามุก <laughs> ไม่ได้มุกไอจริงๆฮะ
พี่อีกไม่ได้เดินสะดุดนะแหมทำเป็นสะดุด
ไม่มาด้วยแบบความรักไงวันนี้ I love you
I love you วันนี้ที่รักไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้มาไม่ได้
หรือว่ามา
มา
แล้ววิ่งอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้แหละ
จับให้
จับแพะชนแกะเนี่ย
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่เอ้ย
<laughs>
เราจะพาที่รักเรามาก็กลัวค่ะ
เออรับรอง
เดี๋ยวชั้นสองจะกลายเป็นสนามเด็กเล่นนะ
นี่เรามาพูดอย่างนี้แล้วคนฟังก็จะรู้ไหมล่ะที่ลงที่รักอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก็
เอาก็ที่รักตัวน้อย
อ๋อที่รักตัวน้อยๆ
ๆใช่ป่ะ
ตัวใหญ่ๆเราไม่รัก
ที่มากินมานอนอยู่ข้างโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เทศกาลนี้เขาเรียกเทศกาลปิดเทอม
แล้วก็ เทศกาล ปิดเทอม ก็จะมีเด็กตัวน้อยๆมาอะตุ๊กตาบาร์บี้มาเล่นบาร์บี้กันไหม
<laughs>
อะไรใช่ไหม
พ่อแม่มันก็ไม่มีอันทำงาน <laughs> อ้าวสวัสดีกันยังเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
อ้าวยังเลยอ่ะ วันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธ
วันนี้วันพุธ วันพุธที่7
7
8 9 10ใช่ถูกต้อง
ตุลาบาท ตุลาบาท
<laughs> ตุลาคม
อ้าว
เลือดออกเลยโอ้ยตุลาบาท
อ๋อเด็กที่อยู่ข้างๆโต๊ะทำแตกกันเอง
ตุลาบาทเลือดออกเลย
อ๋อ 2558นะคะ
2558นะครับกับ
กับ โจ้เมืองนนท์
ผมชลทิพย์ <laughs> โอ้ย ไปกันใหญ่นะครับผมโจ้เมืองนนท์นะครับ
อีกซ่า เอ้ยตอนนี้เป็นอีกก็เปลี่ยนชื่อแล้วพี่ว่า
ฮะเปลี่ยนเป็น
ใครต่อใครเจอหน้าอีกอ่ะ เขาก็จะเรียกอีกอ้าวสวัสดีคุณชลอีก
เออ ชนละอิก
เออ
ซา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 
ซ่า
ชนละอิกโคกซา
โคตรซ่า
<laughs>
ปากก็เสีย
เออ ฮะ
คบกับพี่นี่ไม่ดีเราเลิกคบกันเถอะ
เหรอ เสียแล้วเหรอ
พี่เราเลิก
ส่วนไหนของปากตาย
ปาก ต้องว่างๆว่างๆพี่ต้องพาอีกไปหาหมอรู้ไหม
เอาไปซ่อมเอาไปซ่อม ไม่เอาอ่ะ
จะไปพาออกจากปาก
เจ็บ เขาของพี่ก็ยังผ่านไม่ออกไม่หมดเลย
จริงว่าเอาไม่น่าโอ้โหนี่แสดงว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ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 
อ๋อเหรอออกไปนิดนึงแล้วไม่เหรอ
เออ เป็นการสืบพันธุ์กัน
<laughs> พันหมาบ้า
<laughs> มาว่า
มันมีคนคอมเมนต์มาด้วยแหละ
ครับ
ว่าเราจัดรายการอะ
เออ
ลึ่ง
โคตรห่วย <laughs> ทะลึ่งอะไร
<laughs>
เนี่ยเลยกำลังคิดจะพูดเรื่องเซ็กเลยไม่กล้าพูด <laughs> มันเป็นฟาร์มรู้ทั้งนั้น <laughs> เคยได้ยินไหมเออมันเป็นฟาร์มรู้ทั้งนั้นแหละจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหยิบไม้ฝาดมา
เฮ้ย ฟาร์มรู้ อ้าวครูภาษาไทยอ่ะ
<laughs>
ที่บ้านนี่ค่ะ
เออ
เออเรื่องอย่างเงี้ยแหละเออ
ฮะจริงเหรอ ครูภาษาไทยพูดอย่างนี้เหรอ อ้าวชลทิพย์เธอไปหยิบไม้ฝาดมาฝาดห้องหน่อยสิ
ไม่ใช่ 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 พูดไม่ฟัดเลย
<laughs> เธอไปหยิบไม้ฝาดมาฝาดห้องหน่อยสิเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ฟาร์มรู้กับเธอนะ
<laughs> โอ้ย
คุณครูครับคุณครูให้ฟาร์มผมมาตั้งกี่ไร่แล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
รวยแล้ว
เออ
อุ้ย
เราเมื่อครั้งที่แล้วเราของเรื่องเล่าจากเว็บเบราว์เซอร์
เฮ้ยพี่
ฮะ
เราขึ้นต้นรายการผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เอ้า ต้นรายการเราจะต้องมา
เรื่องเล่าอย่างเงี้ยฮะ
สวัสดีไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออันนั้นลืมช่างหัวมันเถอะ
อ่า
<laughs> รายการอะไรก็ไม่รู้
เออ
เอาพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าคุณฟังรายการอะไรอยู่ก็
เออ อืมอืมอืม
นะ
นะ
<laughs> ก็โทษเราแล้วกัน <laughs> ไม่พี่ก็บอกว่าเราเริ่มต้น
เออ คือถ้าเจอรายการอะไรที่มันไม่มีสาระแบบเนี้ยครับมันก็นึกได้แหละมันไม่มีรายการอะไรหรอกใน
<laughs>
TIB Radio เนี่ยมีรายการเราเนี่ยแหละไร้สาระที่สุดแล้ว
พี่เชื่อไหมว่ามี
ฮะ
เชื่อป่ะบอกเดี๋ยวไม่เชื่อ
เอาละ <laughs> โอ้มีการนัดมุกในนี้ด้วย
คุณมีนิยสารฉบับนี้นิยสาร
เนียสารเนียสาร
<laughs> เนี่ย ภาษาไทยเดี๋ยวโดนอาจารย์ตุ๊กดุ
เออ
<laughs> นิตยสาร
เนียสาร เนียสารเนียสาร
นะคะ เขาสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วอยู่ๆวันหนึ่งสัมภาษณ์แล้วข้อมูลคงไม่ครบหรือยังไงอยากจะทราบเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนตาบอด
สัมแพทย์สัมแพทย์ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ส่งข้อความมาหาอีก
เออเออเออ
คุณอีก ขอรายการวันนั้นหน่อยพอดีจุดๆๆฟังไม่ทัน
อืมพอดีกูฟังไม่ทันเหรอ
มีไหมคะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้เห็นบอกคือจุดจุดจุด
อาจจะให้บอกชื่อเหรอเขา
ไม่ปกติไม่ปกติถ้าแบบลงจุดจุดจุดนี่คือต้องเป็นคำหยาบ
<laughs> ไม่ เขาชื่อคุณจ๋า
ปกติ โอ้ชื่อพอชื่อพอน่ารักอ๋อ
พี่โจ้จ๋า เขาฟังไม่ทันใช่ไหมแล้ว
ครับ อืม
พอ <laughs> อีก็เลยขำเลยก็บอกว่าเออมันไร้สาระนะ <laughs> คือเขาจะหาประเด็นเกี่ยวกับคนตาบอดอะไรอย่างเงี้ยอีก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเขาฟังรายการเราไปแล้วเขาจะได้อะไรไหม
<laughs> มีการเป็นการโปรโมทรายการตัวเอง อืมอืมอืม ลองย้อนกลับไปถามยัง ฮะได้ให้เขาไปฟังแล้ว
<laughs> ให้
ได้โทรไปถามก็ยัง
ทั้งช่องเลย
ได้สาระไหมคะคุณจ
<laughs> เขาบอกว่าเลยว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะฟังเพลินๆ
<laughs> ก็น่าสงสาร
<laughs> คุ้มจ้ะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่จะหาความรู้จากรายการนี้
<laughs>
แหมเช้าๆก็อย่าไปคิดอะไรมากนะเราเพิ่งออกมาจากบ้านเรามารถติดอะไรมันก็เครียดอยู่แล้ว
ฮะมีรถตรงด้วยเหรอ
นะโอ้ เราจะคุยเรื่องอะไรเนี่ยวันนี้มาแล้วไร้สาระกันมากเลยนะ
อ๋ออีกบอกว่าเราเริ่มต้นรายการเราเริ่มต้นผิดจริงๆเราต้องทักทายกันอ้าวสวัสดีตัวเอง
อ่า อ๋อ
อ่า
เขามาแล้วนะครับวันนี้
จ้าเขาก็มาแล้วเหมือนกัน
เออแล้วตกลงใครเป็นเขาวะเนี่ย
ตัวเอง <laughs> แล้วทำไมต้องเรียกเขาว่าตัวเองอ่ะแล้วทำไม
เออแล้วทำไมต้องเรียกตัวเองว่าเขาอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> เอ
<laughs>
อมันเป็นจริงๆเรายังมีเรื่องที่จะพูดต่อกันจากครั้งที่แล้ว ก็คือเรื่องของการใช้สรรพนามของคนไทยเนี่ยนะ
ใช่
เอ่อ เราจะพูดเรื่องตัวเองเรื่องเขาใช่ไหม
อืมตัวเองอ่ะ
อย่างงี้ <coughs> ต้องดูก่อนว่า
อืม ทำไมต้องอา
ฮะ
น่ะเห็นไหมแล้วก็คนก็บอกว่าเราทะลึ่ง
ไม่เต รียมเสียง
อ้าว
ไม่ได้อ้าอื้อ
<laughs>
เตรียมเสียงนี่เขาเตรียมเสียงพอดีมาวันนี้เสียงไม่ค่อยดีไม่ได้กินลูกแมว
อ๋อเมื่อกี้กินไปเนี่ยกำลังกินอยู่ลูกแมว
ไม่ได้กินลูกแมว
อยู่ในปาก
อ้าวลืมเลย
<laughs> ตัวเอง
เป็นคนจำมาตีจัน
ตามตมาติตั้มเป็นออทิสติกอ่ะ
ยัง ไม่ถึงขนาดออทิสติก
เอาเหรอ
เออ เออ a little a little
A little <laughs> A little mermaid
little autistic
โอ้
ขั้นเริ่มแรกก็ จริงๆเนี่ย ต้องดูก่อนว่า คำว่าเขาตัวเองเนี่ย
อืม
ใช้กันในรุ่นไหน
หึรุ่นไหนอะ
ใช้กันในรุ่นไหนคือหมายถึงว่าคนรุ่นไหนก็ใช้กันอ่ะไม่เคยอีกเคยได้ยินยายกับตาพูดกันไหม
<laughs>
เออนี่ตัวเอง
เธอเอง
วันนี้เขาจะไปวัดนะ
เฮ้ยเหมือนเคยได้ยินอยู่นะ
จริงเหรอ
แต่ไม่เยอะนะ
บ้า
จริงอะ
อุ้ย
มีป่ะ อ๋อส่วนใหญ่ถ้าตายายเขาจะอะไรอีแก
ไม่มีหรอก เออ เออ
หรือว่าแม่ยายแม่มึง
เออยายเออแม่มึงเออพ่อมึงอะไรเออ
เคยได้ยินไหมแม่มึงพ่อมึงอะ
เคยได้ยิน
แถวแถวนี้ก็มี
แต่ทำไปทำมาคือไม่รู้พ่อใครนะ
<laughs> ตกก็พ่อมึงอะ
เออรู้แล้วว่าพ่อกู <laughs> ก็จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้แทนคนที่เป็นคู่รักกัน เริ่มแรกเลยนะเอาเริ่มแรกเลย
อืม
คนที่เป็นคู่รักกันคือหมายถึงว่า เขาจะให้ความสำคัญเหมือนกับว่า เราเนี่ยเปรียบเสมือนเขา
อืมอืม
แล้วเขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรา
อืม
คือเหมือนกับว่าเอาดวงใจของเขามาใส่ดวงใจของเราแล้วจะรู้ว่าเขาคิดกับเรายังไง
โอ้โหเอาดวงใจ ของเขายังไง
นั่นแหละคือที่มาของเขาและตัวเอง
เออ อ๋อเป็นการเอาใจกันเป็นการเอา
เป็นการเอากันเอ้ยเอาใจกัน
กัน <laughs>
พูดผิด
มุกนี้คิดเหมือนกันเลยนะคิดเหมือนกันเลยเห็นไหมคนเขาว่าเราทะลึ่ง
เป็นการเอา คิดเหมือนกันเห็นไหมเออลกมาเหมือนกัน
เออ อ๋อ
ฮะ
ทะลึ่ง
ก็เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดี
อืม
ที่ เหมือนกับว่าเราใส่ใจเขา
อืม
เหมือนกับพี่เล็กอีกอะเป็นไงตัวเองตัวเองตัวเองนี่ก็คือแบบหมายถึงตัวเราเออ
อืม ก็ตัวเรา ก็คือเหมือนใส่ใจกัน
เออ เขารู้สึกดีนะตัวเอง เขานี่ก็คือเธอฮะ
พี่ พี่เอาที่อีกไปอ่านนะมานะเขาก็บอกว่าเขาเน้นแต่คู่รักเนาะ
อืม ส่วนใหญ่
เออแล้วทำไมแต่อีกก็เห็นเพื่อนเขาคุยกันนะ
ที่ไม่พอทีหลังเนี่ยมันก็จะ เลยลงมาในวงการเพื่อน
เอาเลยแล้วขึ้นรถทัวร์มาไหม
ใช่ใช่ ฮะไม่เดี๋ยวนี้รถไฟก็ถึง
เอาเหรอ
ไปเครื่องบินก็ได้เลยอ่ะ
เออเนาะ
เออ
อ่ะ
ไปเครื่องบินเลย
<laughs> น้องแจน
ก็ เออเนี่ยก็จะเป็นแบบประมา
อ๋อแล้ว
ณอย่างนี้
ก็คือเหมือนก็กลายมาว่าลามมาประมาณเพื่อน
คือพอมาพอลามมาที่เพื่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าเริ่มสนิทเลย
อ๋อแบบ
อ่าเคย
ไม่เคย
ไปยัง
อ๋อ
เคยไปซื้อของแล้วแบบ
เออเอาอะไรตัวเอง
พ่อค้าแม่ค้าพูดกับเราอย่างนี้ป่ะ
เออเออเออ
เอออย่างตอนที่พี่ไปซื้อรถเนี่ยเนี่ยตัวเองทำไมไม่เอารุ่นนี้ล่ะเนี่ยตัวเองแต่เดี๋ยวแต่เวลาแทนเนี่ยเขาเวลาเขาแทนตัวเขาเองเขาไม่ได้แทนว่าเขานะ
เออเออเออ อืมอืม
เนี่ยตัวเองสมมติว่าเขาชื่อแดงเนี่ยว่า
อืม
เนี่ยตัวเองทำไมตัวเองไม่เอารุ่นนี้ล่ะเดี๋ยวแดงนะรุ่นนี้ให้นะตัวเองอะไรเงี้ยแบบประมาณนี้
อืม
คือแบบเหมือนกับว่าเขาก็จะเริ่มทำให้ลูกค้ารู้สึกเออเป็นกันเองไง
กันเอง
เป็นกันเอง
แล้วก็หลอกขายเรา
แล้วก็หลอกขายเรา
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วเราก็โง่ซื้อตามเขา
เออก็โง่ เนาะ
เออเนี่ยก็เป็นการใช้คำที่แบบให้รู้สึกว่าสนิทสนมกลมเกลียว
อ๋อ
จริงๆ อย่างภาษาไทยเนี่ยได้ไปอ่าน เป็นบทความสั้นๆของอาจารย์สุขุม
อืม
อาจารย์สุขุมนวลสกุลอาจารย์สุขุมก็เขียนว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาศิลป์
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยืแม้แต่สรรพนามที่ใช้แทนตัวเองใช้เรียกแทนเนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยต้องใช้ให้ถูกกาลเทศะต้องใช้ให้ถูกที่
ม อืม
เราเคยอย่างนี้
อืมไม่เคย
เอาจากคำว่ามึงว่ากูเนี่ยนะ
อืม
มึงกูเนี่ยจริงๆมันไม่มีมันหาที่มายังไม่ได้เลยว่ามึงกูเนี่ยทำไมต้องมาจากมึงจากกูฮะ
อ๋อไม่ได้มาจากพ่อขุนราม ไม่ได้มาจากพ่อขุนราม
ใช่มาจากพ่อขุนรามแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้ที่มา
ทำไมต้องเป็นมึง
มึงกูเนี่ยมันมายังไง
อืม
เอออันเนี้ยคือเราหาไม่ได้แต่รู้แต่ว่าคำว่ามึงกูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้กันส่วนใหญ่ถ้า จะใช้ก็คือคนใหญ่คนโตจะใช้กับเด็กเล็กกว่าหรือ
อ๋อ
คนรุ่นเดียวกัน
อืมใช่
แต่คนที่เล็กกว่ามักจะไม่ใช้กับคนที่โตกว่า
อืม
เคยพูดกับพ่อเงี้ยพ่อ
มึง
พ่อเมื่อไหร่มึงจะส่งเงินให้กู
<laughs> ก็โดนต่อยตุ้มเลย
แต่ถ้าพ่อพูดกับเราได้
เออใช่ใช่ใช่
เออโจ้เดี๋ยวกูจะส่งเงินให้มึงนะอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่น่าเกลียดใช่ไหม
อืม อืม
แต่เราพ่อเอ้ยแม่แม่กูหิวข้าวแล้วว่ะ
<laughs> ใช่ไหม
เอออันเนี้ยคือเราก็ต้องใช้แต่ถ้าใช้กับเพื่อนก็ไม่เป็นไร เองค่าอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือน เออเออเออเหมือนที่เห็นในหนังโบราณนะพวกกษัตริย์หรือคนใหญ่ๆโตๆที่เขาเรียกอ่ะเขาจะเฮ้ยมึง
อืมอืม อืม อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้งัวก็
กูจะสั่งตัดหัวมึงบัดเดียวนี้
เออ เออ
อ่า
ประมาณนั้นน่ะ
อ่า แต่ประมาณคือคนโตเนี่ยพูดกับเราได้แต่เด็กที่เล็กกว่าหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะพูดกับคนโตก็ดูซะไม่ดี
และเองกับค่ะ
เองกับข้าก็เหมือนกันเองกับข้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะพูดกันตามชนบท
อืม
ตามบ้านนอก
ชลบุรีไม่ได้
เองเองข้าข้ามึงมึงกูกูเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กัน
อ๋อ วายบ้านนอก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะฮะ
เมื่อกี้ชนบทนะครับไม่ใช่ชลบุรี
<laughs>
เพิ่งนึกออก
โอ้ยมุกมันผ่านไปแล้วอะพี่โจ้ตื่นตื่นตื่น
คือ
<chuckles> ตื่นเถิดชาวไทยฮะ
ไม่พอดีพูดเรื่องอื่นค้างอยู่ไงแล้วมัน
อ๋อ อ๋อ
เบรกไม่อยู่
อ๋อเดี๋ยวค้าง
น้ำมันเบรกมันหมด
อ๋อไม่ จริงๆเลย
แล้วก็ เอ็งค่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันตาม ต่างจังหวัดบ้านนอกเอ็งค่านี่ก็จะเป็นหนุ่มสาว
เออเนอะ
หนุ่มสาวก็จะพูดกัน แล้วก็
ที่เวลาจีบกันน่ะเหรอ
แล้ว แม้แต่ เวลาจีบกันเนี่ย
เอ้าในเรื่องไอ้นั่นน่ะพี่อะไรนะเออเออนั่นแหละนั่นแหละเองอ่ะ
ทองกวาว เอ็งรักข้าไหม
เออไม่อ่ะ <laughs>
ไม่หรอกพี่คราว
ไอ้หลักแต่เอง
<laughs> เออแล้วก็เธอฉันนี่ก็จะมาใช้กันในโรงเรียนส่วนใหญ่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีคนอีกบางกลุ่มนะ ที่เขาจะใช้แทนสรรพนามใช้แทนตัวเองโดยใช้วิชาชีพนั้นๆ
อืมหมอ
อย่างเช่นคุณหมอ เดี๋ยวหมอจะให้ยานะครับเคยเจอไหมเวลาไปหาหมอเดี๋ยวกูจะให้ยา
ไม่เคย
อ้าวมึงเป็นอะไรมา
อ๋อ อ้าวตัวเองเป็นอะไรอ้าวเดี๋ยวนะ
เอออ้าวตัวเองเป็นอะไรมาเดี๋ยวเขาจะให้ยาไปกินนะ
เดี๋ยวจัญญาแพ้หมอเป็นกระเทย
เสีย เออแล้วจะเป็นเดี๋ยวหมออ่
พี่ แล้ววิชาชีพเราคืออะไรอ่ะ
อะ อะไรนะ
วิชาชีพเราคืออะไรอ่ะจะได้แทนตัวมั่ง
วิชา อ๋อวิชาชีพเราใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผู้จัดนะ
เดซี่ ฮะอ๋ออ๋อ
ตอนนี้ไง
ผู้ดำเนินรายการ
เดี๋ยวผู้จัดจะ
จัดอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้
จัดภัตตาหาร
จัดพัตอู้ ไม่ได้แล้วตอนนี้อ๋อตอนนี้มันเลยอ๋อมันฉันเช้าได้ก็ได้นะ
ถวาย ยังเออได้แล้ว
ยังไม่เลยเพลยังไม่เลยเพล
จัดเพลเลย
ก็ <coughs> อาชีพที่อีกอาชีพหนึ่งที่ใช้ก็คือครู
อืมใช่ใช่
นะ นักเรียนเคยมีไหมสมมติว่าครูชื่อวิลาสินี
อืม
นักเรียนเดี๋ยววันนี้วิจะให้การบ้าน
<laughs> พี่และสงสัยอีกอย่างเลยอะ
<laughs> อ่า
แล้วทำไมอาจารย์ต้องแทนตัวเองว่าครู
มันดูกระทัดรัดไงอันนี้จริงๆที่อาจารย์สุขุมก็เขียนมาเนี่ย จะเป็นมุมมองที่บอกว่าเวลาเรียกครูเนี่ยมันดูกระทัดรัดแล้วมันขลังกว่า
เอออีกว่าครูมันดูขลังกว่าอาจารย์เนอะ
มันขลังกว่าอาจารย์
อาจารย์น่าจะมาทีหลังครูป่ะ
ใช่ใช่ใช่คือมันก็ไม่ได้มันคือคำเนี่ยอาจจะมาทีหลังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ใช้กันตามมหาวิทยาลัยซึ่งมัน แล้วส่วนใหญ่มันดันจะไปใช้กับพวกนี้เลยสิหมอผงหมอผีอะไรเงี้ย
อืม
เป็นอาจารย์ปราบผีใช่ไหม
อืมอืม
เอออาจารย์คง
อืมใช่
อะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยฟังแบบไม่ค่อย
จันโจ้
แต่ว่า <coughs> เวลาเราพูดถึงครูเนี่ยเป็นได้แค่ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา
อืมอืม
ใช่ไหมเราจะนึกถึงอื่นไหมมีไหมครูผี วันนี้ครูจะมาปราบผี
รู้จักแต่โจ้ผีทะเล
อืม เออ แล้วก็อะไรอะไรอ่ะ
อาจารย์ ฮะ
มีคนอีก หนึ่งประเภทที่ไม่สามารถแทนตัวเองด้วยคำอื่นได้
อืม
ก็คือพระสงฆ์
อ๋อใช่
นะคือแทนนะแทนได้
แทนตัวเองว่าโยม
ไม่เออ
เอาแกดิอุตส่าห์ยิงมุก
แทน ไม่ก็แต่ยิงมุกทำไมล่ะ
เอ้า
เขาไม่ได้แทนตัวเองว่าโยมแทนตัวเองว่ากู
เฮ้ย
อ้าวจริงๆหลวงพ่อคูณไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอ อก็ในประเทศไทยก็อาจจะมีแค่ไม่กี่รูปที่สามารถทำอย่างนี้ได้แต่พระส่วนใหญ่จะต้องแทนตัวเองว่าอาตมา
อืม อาตมา
ใช่ไหม
เจริญพร
เจริญพรเวลาเราเจอพระเราต้องทักว่าไง
เจริญพร
เออเจริญพร
แล้วพระก็นมัสการ
ฟังนมัสการโยม
เออ เออพี่อีกลืมเดี๋ยววันเราว่างๆเรามาทำสปอตไอ้นี่กันนะ
ฮะ
รายการเราอะห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีฟัง
<laughs>
<laughs> อีกเริ่มเพราะอีกเริ่มมีความ
รายการนี้ เหมาะสมสำหรับ
<laughs> ใช่
รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรแนะนำ
เออ
เด็กอายุเกิน18ไม่สมควรฟัง
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆสมควรทำวันนั้นนะอิงนั่งคิดนั่งทำอยู่เลยนึกถึงลูกเออเลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆเราควรทำรู้ป่ะ
เออเออเออ บ้ามันไม่ได้ติดเรทอะไรขนาดนั้นมันก็มีทั้ง
ไม่มันไม่เลยแต่พี่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเด็กเยาวชนมาฟังอ่ะแล้วเวลาไปเจอพระสงฆ์อ่ะพี่โดนเด็ก
นะ มัน <laughs> ไม่เราก็ไม่เราก็แค่แล้วไงอย่าไปเรียกพระสงฆ์ อย่าไปเรียกพระสงฆ์อย่างนั้นนะ
เฮ้ยจะบอกว่าอ้าวเจริญพรหลวงพี่อะไรเงี้ย
แล้ว เวลาเราใช้แทนพระสงฆ์เนี่ยเราก็เรียกท่านใช่ไหมพระคุณท่าน
ใช่พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้า มีไหมที่ใช้แทนพระสงฆ์เธอจะไปไหนเนี่ย
<laughs>
เห็นไหมมันแบบมันถึงบอกว่าเป็นภาษาศิลป์ไง มันเป็นภาษาศิลป์มันไม่สามารถที่จะใช้คำคือถึงเขาบอกว่าเป็นความหมายเดียวกันก็จริงเนี่ยแต่มันไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกกรณี
เขา เออพี่ว่ะ
ต้องเลือกวิธีใช้
เนาะทำไมวะภาษาไทยนี่มันยุ่งยากปวดหัวพี่มาแล้วทำไมคนไทยก็จะต้องแบบว่าเซนส์กับมันมากเลยอะทุกคำทุกภาษา
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นการสันนิษฐาน
เขานี่ใคร
เขาเนี่ยแหละเขาที่ไม่รู้จักเนี่ย
เอาเหรอ
เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยมีการ แบ่ง ประเภทชนชั้นของคนหรืออะไรต่างๆมันก็เลยทำให้การพูดเนี่ยจะต้องมีการต่างมีความต่างกัน
ชนชั้น จริงๆนะ
โดยหลักการ
มันโดยรวมไปถึงทัศนคติแล้วก็ความคิดของคนแต่ละคนด้วยนี่ป่ะ
อ่า อืม
ที่เนี่ยไอการใช้คำพูดเนี่ยมันถือว่ามันสำคัญมากเลยอะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครจะใช้แปลกไปกว่านั้นเนี่ย มันก็อยู่ในสังคมไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหม เวลาเราจะใช้คำอะไรที่มันแปลกไปกว่านั้นเราก็อยู่ในสังคมยากอะเพราะคนอื่นก็ไม่ได้ใช้แบบนั้น
เออเนาะ
เออมันก็ต่อกันมาก็เห็นว่า อืม ใช้แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเคย เห็นเมื่อประมาณรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองอะไรเงี้ยผู้ชายยังแทนตัวเองว่าดิฉันเลยนะ
เหรอ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยแทนตัวเองว่าอีฉัน
อ๋อ
เคยดูเรื่องทวิภพป่ะ
อืมไม่เคย
ทวิภพเนี่ย
เออเอออีฉันเนี่ย
ที่นางเอกหลุดเข้าไปในอดีตอะ
เออ
แล้วก็ไปเจอคุณหลวงแล้วก็ดันไปแทนตัวเองว่า
ฉัน
ดิฉันนะสิ
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าจะเป็นแม่ของคุณหลวงหรืออะไรจะบอกว่าเป็นผู้หญิงก็พูดดิฉันไม่ได้ต้องพูดอีฉัน
อ๋อ
อีฉันอีฉันอะไรเงี้ยเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นผู้ชายพูดกัน
อืม
เออ
แล้วทำไมไม่เป็นไอ้ฉันกับอีฉัน
ไว้ เดี๋ยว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 ไปได้อีกเรื่องนะเนี่ย
ไม่
ไออีพูดได้
เออ ไอ้ เอ้าก็เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคำพูดอะจริงไหม
ใช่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 
เออเนาะจริงแล้วจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการปลูกฝัง
แต่ ไออีเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียกจากคนอื่นนะ
อืม
ไม่มีการเรียกแทนตัวเองคือหมายถึงว่าตัวเองอะไม่มีอย่างเช่นวันนี้ไอ้จะไป
เออแล้วอย่างเวลาเพื่อนๆเรียกกันเงี้ยเฮ้ยไอ้อย่างคมอย่างเพื่อนเราอะไรเงี้ยเออไอ้เออแต่ว่าเวลาเขาเรียกเมื่อกี้จะแทนว่ามันแล้ว
อะไรเงี้ย อ่า เออ
<laughs> เวลาเขาเรียกอีกอ่ะเขาก็ไอ้แต่เขาไม่เรียกอีเนาะ
เออ อ่า อ่าคำว่ามันเหมือนกันเนี่ย คำว่ามันเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้า it ใช่ไหมเขาจะใช้แทนสัตว์สิ่งของ
เอออี สัตว์ เออ
เขาจะไม่ใช้กับคนใช่ไหมแต่ด้วยภาษาไทยครับใช้ได้ทุกอย่าง
เออ
<laughs> เพื่อนสนิทก็มัน
เออ
อ่าเพื่อนไอ้คนไม่ดีก็มัน
ใช่ อืม
อืม อ่าทำอะไรอะไรก็มัน
มัน <laughs> ไม่มีเผือก
<laughs> เวลาจะเลือกใช้คำอ่ะ
อืม
พยายามคิดนิดนึงว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหน
อืม
เออไม่ใช่แบบเหมือนพระเนี่ยถ้าเป็นพระพูดกับโยม ก็ต้องแทนตัวเองว่าอาตมาใช่ไหม
ใช่
แทนแล้วก็แทนผู้ที่พูดด้วยว่าโยมแต่ถ้าพูดกับพระด้วยกันก็ผมคุณได้
หมดเวลาแล้ว สอง
เออ
20 นาที
เอาไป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 โอเคนะครับวันนี้รายการก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาฮะ
อ๋อเดี๋ยวดิ พรุ่งนี้เราก็จะมีเรื่องของคำพูดอีกนะเออเรื่องเล่าแบบบทๆ
เลอ โอเคงั้นเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรื่องเล่าเบาสมอง
กับเราสองคน
โจ้เมืองนนท์
ชลทิพย์ยิ้มย่อง
ในรายการ เรื่องเล่า
เบาสาระ วันพุธพบกับ
เรื่องเล่าจากเว็บเบราว์เซอร์
วันพฤหัสบดีพบกับ
เรื่องเล่าจากชาวบอร์ด
ทาง
TAB Radio